สบายดี พี่น้องสบายดียามเช้าเด้อจ้า บรรยากาศลมเย็นบ่อยวอยยามมื้อเช้า <laughs> บรรยากาศเพื่อนแม่หมอนเนาะพี่น้องเนาะ ตูบน้อยเนี่ยก็เฮ็ดใหม่เลยเด้ออสังขสีมุงพี่น้อง นี่เด้ บ่ได้เอาหญ้าออกเด้ เอาสังกะสีตัวที่อัน ปิวออกจากห้องน้ำนั่นแหละ มามุง เท่าเดชกับเท่าห้ำเท่ากี้น้อยลูกไม่เท่าไซ มาเห็ดเมื่อวานนี่ แล้วเรียบร้อยเป็นห่มนั่งเย็น สบายปินขางไปเบื้องนั่นอีกบาทนี่ ก็คักไปแบบหนึ่งอีก <laughs> มามาเบิ่งอาหารเช้าแม่มอนกินหยังมื้อนี้ ลูกแต่เช้าเห็ดนั่นเห็ดนี่เห็ดกับเขาว นี่ ต้มแซ่บเลือด เลือดหมูเด้อพี่น้อง นี่ก็ ต้ม นี่หยังใส่กออีสานต้มแซ่บต้มนวลนั่นแหละแม่มอนบกปิ้ง ต้มกับรสชาติแซ่บไปแบบหนึ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็แจ่ว มามา กินน้ำกันแซ่บแซ่บ กินคนเดียว มาเฮือนก็กินข้าวคนเดียว ถ้าหำกลับไปเฮ็ดเวียกแล้ว นะพี่น้องกินข้าวน้ำกันบาดนี่ กินข้าวเช้าน้ำกันเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อเมื่อทุกผู้ทุกคนลูกๆหลานๆมาทุกคนเด้อ ถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจแม่มอนเนาะ <laughs> มามากินข้าวน้ำกันมานี่ กินคนเดียว กินแล้วก็สิออกไปพุ่นละ ไปหาลูกหาหลานพุ่นละ คำแล้วก็มา กลางเว้นกับไปหลินลูกน้ำหลาน ไปเอาหลานให้นางอ้นเพิ่นไปหากินหาหน่อไม้กุจิโลไปสั่น ก็บ่มีผู้ใดเอาอาตีหน่อยเนาะ เห็นไหมก็ต้องไปอยู่เอาหลาน มากินข้าวละมาอย่าเซินแสบ มันแสบนะกินข้าวเลย <laughs> เอ้ยเว้าก็ย่านได้ยินเว้าย่านเข้ากล้องเถอะเนาะอืม <laughs> สาวตู่มาปิดน้ำ มามามาแสบๆยาวๆกันพี่น้อง อืม เลือดเนี่ยแม่มอนจะซื้อมากก็มีแต่เห็ดตุ่มแสบแสบสดน้ำมันห่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเศร้า พทำกับกินข้าวแล้วก็ไปแล้วไปเวียกแล้วไปเฮ็ดก่อสร้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มีงานกับไป มือใดหยุดกับพัก ไปกับมันทำกินน้อย ลูกแม่ไซเยือนใจกันนี่ละ แม่ไซแล้วก็ เสียแล้วแม่ไซครับ แต่เรายั่งก็โอ้ย แม่มอนกับแม่ไซหักแพงกัน เราไปอยู่ในนี่ก็บ่มีผู้เว้านะ <laughs> มีแต่ มาเล่นน้ำกัน เลี้ยงง่ายส่งยืนกัน น้องคนดูคนเดียวแล้วเนาะ ขึ้นฮอดขึ้นไปกะ ไปดีไม่สุขก็ว่านั่นแหละ เฮาก็ไปคือกันเนาะ ไปคนละเทื่อ <laughs> คิวไผคิวมันคือเพิ่นว่าแหละตามคิว ท่านหอดซื้อ เอิ้นซื้อมื้อใดกับมื้อนั้นแหละเนาะบ่มีไผยืนยงคงกระพัน ไปจบๆคือกันเบิด เฒ่าคือกันเบิด บ่มีดอกเฒ่าแล้วลอกหัวงอกเป็นสาวนั่นบ่มีอันนั้นน่ะ เนาะพี่น้อง เฒ่าไปเรื่อยๆเฒ่าไปเรื่อยๆเฒ่าไปแล้วก็จอยโซ่พะยอกพญาติเข้าโต พญาติบ่เข้าโตก็หล่นเอาเองเฒ่าแห้งแล้วก็หล่นเอาแบบนั้นคือกันกับต้นไม้นี่แหละ หลายปีแล้วก็มันดอกมันโดก แล้วก็ล้มหักแบบนั้นแหละเนาะพี่น้อง คนเฮาก็คือกัน ชีวิตคนเฮาก็คือกัน เฒ่าแก่เจ็บตาย คือกันเบิดจบจบคือกันเบิด มีไผสิบ่เฒ่าดอกคิดว่าตัวเองหนุ่มแล้วตัวเองบ่เฒ่ามาเว้าสิเอ้ยอีเฒ่าเอ้ยนั่นนี่เอ้ยแม่นผิด ตัวเองก็เฒ่าคือกัน ผู้เว้าให้หมู่เฒ่าน่ะก็สิเฒ่าคือกัน การตายก็บ่ได้เลือกผู้เฒ่าบ่ได้เลือกผู้หนุ่มเนาะพี่น้องแม่นบ่ หนุ่มก็ตายเด็กน้อยก็ตายเฒ่าก็ตาย ตายเบิด จบจบลงสี่เหลี่ยมหมด คนเฮาอยู่คุมื้อนี่อยู่สืบมื้อ อยู่รอถ่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นกะกะเมื่อบ้านเกิดบ้านเก่าเพิ่นล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่บ่ฮู้จักดอกว่าอันใดเป็นอันใด ถ้าบ่เข้าวัดบ่ฮู้ บ่ไปฟังพระอาจารย์เพิ่นเว้าบ่ฮู้ แบบใดเป็นแบบใด มีแต่คิดแล้วแบบ บาปบ่ได้ขี่มาบ่ได้ขี่ช้างมาแต่ไปว่า <laughs> คิดได้แบบนั้นแหละเนาะบ่เห็นเป็นโตคือว่าเพิ่นบ่เห็นเป็นโตบ่เห็นเป็นโต บ่เห็นเป็นโตขี่ช้างมาดอก และปัจจุบันนี่บ่ได้ชาติหน้าความบาปความกรรมความเวรชาติปัจจุบัน มันก็เห็นภายในปัจจุบัน บ่ช้าก็เร็วแค่นั้นเนาะพี่น้องคันผู้ใดทำสิ่งบ่ดี คนเฮาน่ะฮักกันแพงกัน ต่างบ้านต่างเมืองต่างแขวงลูกคนพ่อต่อคนเฮามาฮักกันสามัคคีกัน ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันคือกันเนาะ แซ่บๆต้มนะคะนะ ต้มแซ่บไส้กรอกอีสานเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ แม่หมอนเฮ็ดแซ่บๆแล้วบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บ่มีหยังดอก แค่ใส่หอมหัวใหญ่ รสดี ไว้สิไข่ใบมะกรูดมะขามเปียกก็มี น้ำมะขามเปียกก็บีบน้ำมะนาวใส่ ให้มันสมจักหน่อยแซ่บ ทำกินได้กินเพิ่นเว้ายามไปได้ไปเนาะ ยามมีแขวยำกินยามกินได้กิน <laughs> ยามไปได้ไปอยู่ไหนไปบ่ได้ ทานโคกี่โคยังคดลังกอมนะแปดเก้าสิบปีไปใส่บ่ได้เลย กูจะหนุ่มคืนเด้กูจะย้อนชีวิตคืนเด้ <laughs> ก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง เขาเรียกหนุ่มนะมันเป็นไปบ่ได้ละ สังขารไปเรื่อยๆ ผมมีแนวคุยแม่หมอนก็คุยร่วมไปไปสิละพี่น้องเอ้ยเอาไว้สั้นไว้ซี่เถอะ บ๊ายบายไผบ๊ายหายไผเด้อ อย่าโกรธจะหายอย่าสั่ง โกรธหายอายุสั้นเท่าไว้ เราต้องใส่อารมณ์ดีๆบรรยากาศดีๆจิตใจเบิกบาน ชีวิตสดใส มันจังอายุมันขวัญยืนจะบ่เฒ่า <laughs> มาแปลงไพ่ไว้ ไปผ่ามาแปลงไพ่ เลื่อนไปใส่ พายุเฮ็ดยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เลิกไม่ได้มากนี่คือเก่า ถือกว่าเนาะเลขเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเนาะเลขเมื่อหน้าบอกเลยแหละออกสิบห้าพี่น้องเอ้ยเลขนะ ไม่นางอันหนึ่งทักมาถามเลขนั่นไม่มอนไม่มอนก็บอกไปแล้วเลขมาหน้าบอก แล้วเขียนใส่ผนังแล้วแต้มหูปกาหัวใจแล้วเขียนเลขสิบห้าใส่ทางกลางเลย มีเจ็ดพร้อมอีกเจ็ดหนึ่งห้ามันออกนะเลขเมื่อคืนน่ะ โอ้ยแม่มอนเสียดายแม่มอนซื้อห้าพันกีบแม่มอนถือห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย สิบบาท แม่หมอนถือกนะ นางน่ะก็คันเพิ่นบ่ซื้อก็บ่ถือกแล้วบอกเพิ่นน่ะได้เขียนตัวเลขให้แน่ นางอ้นน้อยก็บ่ซื้อได้ เมื่อวานนี่ ซื้อเด้อเลขมาหน้าบอกบอกเพิ่นบ่ได้เว้าซะในคลิปบ่แม่หมอนบ่ได้เว้าในคลิปเลยเนาะเมื่อวานนี่เนาะ เว้าหลังไมค์มีแต่บอกว่าซื้อเลขมาหน้ามาหน้าบอกแม่หมอนมีแต่เว้าในนี้ อืม รักเจ็ดอย่างดีเลย เจ็ดหนึ่งห้า แม่หมอนผมบ่ได้ซื้อซาลืมมันลืมตัวเลขเจ็ดกระสั่นถือสองสามตัวสองตัวหมู่บ้าน จุดสองตัวสิบห้าหาพันกีบ หาพันกีบก็ได้อยู่สี่แสนห้า สี่แสนห้าก็เท่าไหร่ จะจังร้อยนี่แหละบ่หอดพันหรอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้พอพัน มาหน้าเขียนเป็นหมดเด้เลขเลขนั่นเลขอันนี้มาหน้าเป็นเขียนหมดได้ นับเป็นหนึ่งหอดสิบ ตัวเลขเราเขียนเป็นหมดแล้ว กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ไปเด้อ
มากินข้าว
เข้าทานก่อน
ไปทางไหน
หน้าทาง
ตัดพื้นเผาถ่าน
โดย
เออ อืมเอาเฮ็ดไป ดิฉันเฉพาะไปมัน <laughs> อิ่ม หาคลิปนี้กับแม่มอนไปก็เด้อพี่น้องเด้อผากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่ง แม่มอนพากินพาเที่ยวได้จ้า บาย